น้ำฟ้าเข้าไปนี่
อ้าวพี่ทีม นี่ พี่ไม่ได้กินข้าวเช้าที่มายให้พี่เอามาจากบ้านเหรอคะมันเย็นหมดแล้วนะคะเนี่ย
พี่เบื่อเบื่อไหมพี่ก็เลยยังไม่ได้กินเลยอะและงานก็ยุ่งมากอะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นกินของใหม่ที่มายเอามาให้แล้วกันนะคะกำลังร้อนๆอยู่เลย สงสัยพี่จะเบื่อผัดกะเพราซะแล้วสิถ้างั้นเดี๋ยวมายทำเมนูใหม่ๆให้แล้วกันค่ะ
ได้ครับ
งั้นมายกลับก่อนนะคะ
ผมขอโทษนะน้ำฟ้า ผมกลัวภรรยาผมคิดมากอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฟ้าเข้าใจคุณ แต่ว่าแต่ภรรยาของคุณเนี่ย น่าเบื่อจังเลยนะคะทำแต่อาหารจำเจมาให้คุณกินอะฟ้าว่าเราไปหาร้านอร่อยๆกินกันไหมคะ
อืมได้สิครับผมกำลังเบื่อๆพอดีเลยครับ
ดีเลยค่ะเฮ้ยฟ้าเพิ่งนึกออกอะเมื่อเช้าฟ้าดูช่องหนึ่งนะเขารีวิวร้านเนี้ยคนไปกินเยอะมากเอาไปกันนะ
ได้ครับ
วันนี้กินอะไรกันดีคะ
โอ๊ย บังเอิญจังเลยนะคะ เจอกันพอดีเลยอะ อืมนี่ภรรยาคุณเหรอคะ ทำไมแต่งตัวเฉ่ำจังเลยอะไม่สมกับเป็นภรรยาคุณเลย อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะวันนี้ฉันแค่จะบอกคุณเรื่องงานอะเรื่องโปรเจกต์ใหม่พอดีว่ามันมีปัญหาเราต้องคุยกันด่วน
เดี๋ยวนะคะ มันเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอคะ นี่มันนอกเวลางานไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าไม่ด่วนเนี่ยฉันจะมาเหรอคะ
ไม่ งั้นเดี๋ยวไม้กลับไปรอที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวผมคุยธุระเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยผมรีบกลับไปเลย น้ำฟ้า เดี๋ยวคุณไปคุยกับผมตรงนั้นนะ ครับ โอกาสดีๆแบบนี้ผมไม่ให้พลาดแน่นอนครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาเขาไปด้วยแล้วกันนะครับ ครับ
พี่ทีม ทำไมพี่ถึงกลับบ้านมาเวลานี้ กับข้าวที่ทำไว้รอพี่เนี่ยมันเย็นชืดไปหมดแล้วนะ
ไม่ นี่พี่ไปคุยงานมามันก็เครียดแล้วนะ ไม่อย่ามาหาเรื่องทะเลาะกับพี่ได้ไหม อีกอย่างเนี่ยพี่ไปทำงานข้างนอกเนี่ยมันเหนื่อยมากนะไม่มันไม่ง่ายเลยอ่ะ
เราคิดว่าการที่มายอยู่บ้านทำงานบ้านคอยดูแลครอบครัวให้พี่มันง่ายนักหรือไงฮะ
นี่ไม่ ไม่อย่ามาตะคอกพี่แบบนี้นะ
ทีม มายอย่าทะเลาะกันเลยนะลูก
คุณไมค์คะ ฉันว่าคุณคงไม่เหมาะกับงานนี้มั้งคะ ไว้ลองงานหน้าแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ มายเขาอาจจะแต่งตัวไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่เหมือนคุณนะ คุณทั้งแต่งตัวเก่งแต่งหน้าก็ดีดูดีไปซะทุกอย่างเลย แต่ไม่ใช่ว่ามายเนี่ยเขาไม่อยากแต่งตัวนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีเวลาเหมือนคุณ แล้วก็ ชุดกับเครื่องสำอางอันเนี้ยที่ผมฝากซื้อใช่ไหมครับพอดีว่าผมฝากให้คุณเนี่ยซื้อให้มายครับ งั้น ผมขอนะครับ มายอ่ะ เดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนชุดแล้วก็แต่งหน้านะเดี๋ยวผมรอตรงนี้
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ จริงๆ เราก็เจอกันหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ฉันลืมแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับคุณไปเลย ฉันมาย ภรรยาของพี่ทีมเขานะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
แกนี่เหมือนพ่อแกไม่มีผิดเลยนะ
แม่ครับ ผมกับมายเนี่ย เราไม่เหมือนเดิมแล้วครับแม่
ก็เป็นเพราะแกเจอสิ่งใหม่ๆที่มันตื่นเต้น แกก็เลยละเลยสิ่งเก่าๆที่อยู่ข้างกายแก แทนที่แกจะดูแลสิ่งเก่าๆให้มันดีขึ้น แต่แกกลับไปตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆ แกคิดบ้างไหม นี่มันคือผลที่แกทำงานหนักทั้งกลางวันทั้งกลางคืน และมายอ่ะ มายก็เป็นผู้หญิงที่ดี แล้วเขาต้องมาทนกับที่แกทำงานแบบนี้ได้ยังไง
มันไม่ใช่แบบนั้นนะแม่ แม่ไม่เห็นเหรอครับ ผมกลับบ้านมาทีไรอ่ะมายก็บ่นแล้วก็ลมเสียใส่ผมตลอดอ่ะ ถ้าเป็นแม่เนี่ยแม่อยากกลับไหมครับ
แล้วแกเคยคิดบ้างไหม ว่าใครอ่ะที่เป็นคนดีกับแกจริงๆ
พี่ไม่ได้กินข้าวเช้าที่มายให้พี่เอามาจากบ้านเหรอคะมันเย็นหมดแล้วนะคะเนี่ย สงสัยพี่จะเบื่อผัดกะเพราซะแล้วสิ ถ้างั้นเดี๋ยวมายทำเมนูใหม่ๆให้แล้วกันค่ะ
ทีมคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศร้านที่เนี่ยคุณชอบไหม
บรรยากาศดีมากเลยนะ
นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ นี่คุณเจ็บท้องเหรอ
ใช่แล้วครับ
ถ้าคุณเจ็บท้องเนี่ยก็ไม่น่ามาตั้งแต่แรกนะคะ เสียบรรยากาศหมด
ผมเข้าใจแล้วครับแม่
พอดีว่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
นี่ไมค์ ไมค์สวยมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะ กับพ่อพี่นั่นแหละค่ะ มายถึงได้สวยแบบนี้ วันนี้เราคงได้ไปกันสองคนแล้วสินะคะ
ครับ หัวใจที่ดี ไม่ได้ต้องการของใหม่ แต่ต้องการคนที่ยังเห็นค่าของกันและกัน
แม่ มายกลับมาแล้วนะ
อ้าวแกกลับมาแล้วเหรอ แล้วแกมาทำไมล่ะ
อะไรของแม่เนี่ย ก็แม่เป็นคนโทรบอกให้มายกลับมาไม่ใช่เหรอ
อะไร ฉันไปโทรบอกแกตั้งแต่เมื่อไหร่อะไม่เป็นไรอ่ะไหนๆแกมาแล้วแกก็ไปล้างมือล้างไม้แล้วมาช่วยฉันล้างผักซะมา
อึบ
นี่ไม้ แม่บอกแกกี่ครั้งแล้วเนี่ยว่าผูกเชือกรองเท้าให้มันดีๆหน่อยถ้ามันสะดุดขึ้นมามันล้มไปมันก็เกิดเรื่องอีก
โอ้ยแม่ ไม้โตแล้วนะ ไม้ไม่ล้มง่ายๆหรอก อีกอย่างไอ้เชือกรองเท้าเนี่ยมันก็เพิ่งมาหลุดก่อนถึงบ้านด้วยซ้ำ แล้วช่วงนี้สุขภาพแม่เป็นไงบ้างเนี่ย
ช่วงเนี้ยสุขภาพฉันดีมากเลยแกไม่ต้องมาห่วงฉันหรอกเออมายอีกอย่างหนึ่งนะแกได้เลื่อนตำแหน่งหรือยัง นี่มาย แกต้องเชื่อฟังแม่นะถ้าแกมีโอกาสแกต้องรีบคว้าไว้นะอย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไป
แม่ นี่แม่พูดเรื่องอะไรเนี่ย มายได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว มายบอกแม่ไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ มายได้เลื่อนตำแหน่งตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่น แม่ลืมเหรอ
อ๋อ ช่วงนี้ฉันแก่แล้วฉันเลยหลงหลงลืมลืมไปอ่ะแกอย่าถือสาฉันเลย
เอ้าแม่ ผักนั่นมายล้างแล้ว แม่จะล้างอีกทำไมอ่ะแม่ไม่ไว้ใจมายเหรอเนี่ย
แล้วถ้าฉันจะล้างอีกจะเป็นอะไรไปล่ะแกยังมีปัญหาเยอะนักเลยล้างแล้วก็ล้างอีกได้ เฮ้ย
อะไรของแม่เนี่ยทำไมแม่ต้องอารมณ์เสียใส่มายอยู่เรื่อยเลยเนี่ยฮะ
โอ้ยไม้ถ้าแกจะกลับมาเนี่ยแกมาบ่นฉันแบบเนี้ยแกก็กลับไปเลยปะเฮ้ยมาก็มีแต่ปัญหา
เอ้า แม่ อะไรของแม่เนี่ย จะไปไหนเนี่ยแม่ แม่ แม่ โอ้ อะไรของเขาวะ โอ้ยหงุดหงิดจริงๆเลย โอ้โหแม่อยู่บ้านคนเดียวปล่อยบ้านรกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ยเสื้อผ้าวางเต็มมั่วหมด นี่อะไร
สิบสามเดือนหก ปีหกแปด
ฉันออกไปเดินเล่น
ฉันออกไปเดินเล่น
สุดท้าย ฉันจำทางกลับบ้านไม่ได้
สุดท้ายฉันจำบ้านไม่ได้ บ้านฉันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ฉันจำบ้านฉันไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ย บ้านฉันอยู่ไหนล่ะ โอ้ย สักวัน ฉันจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างสินะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
วันที่หนึ่งเดือนเก้า ปีหกแปด วันนี้ลูกสาวฉันได้เล่นตำแหน่ง อีกสองวันลูกสาวฉันจะกลับมาเราจะฉลองกัน ไม่ชอบกินเกี๊ยวน้ำมาก นิด นิดเอ้ยต้องจำไว้นะ
แม่ลืมเหรอ
นี่ นี่ฉันเป็นอัลไซเมอร์ไปแล้วจริงๆใช่ไหม แล้วลูกฉันล่ะ ลูกฉันจะอยู่ยังไง บัตรประกันอยู่ในลิ้นชักบ้านอยู่ในซอยสุดท้าย วันที่สิบห้าสิงหา คือวันเกิดของมาย ลูกสาวฉันชอบกินเกี๊ยวน้ำมาก เงินเก็บในยามฉุกเฉินอยู่ในตู้เสื้อผ้า อย่าโทรไปรบกวนมาย กินยาให้ตรงเวลา ยาอยู่ในตู้หัวเตียง ซักผ้าและตากผ้าด้วย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแม่เนี่ย แม่ แม่ออกไปข้างนอก แม่ แม่ แม่คะ เออขอโทษนะคะคือว่า เห็นคุณป้าคนนี้ผ่านมาแถวนี้บ้างไหมคะ แม่ฉันหายตัวไปอะค่ะ
คุณป้าคนนี้เหรอคะ ไม่เคยเห็นนะคะ
ขอบคุณนะคะ แม่ แม่คะ แม่ แม่คะ เออขอโทษนะคะคุณคะ คือ เห็นป้าคนนี้เดินผ่านมาแถวนี้บ้างไหมคะ
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นหน้าเลยนะคนนี้
ขอบคุณมากค่ะ รปภคะ คือว่าเห็นคุณป้าคนนี้ผ่านมาแถวนี้บ้างไหมคะเพิ่นว่าแม่ฉันหายตัวไปอะค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นท่านวิ่งไปทางนู้นนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แม่คะ แม่ แม่จริงๆด้วยอะ แม่ แม่คะ ทำไมแม่มาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ แม่จะไปไหนทำไมแม่ไม่บอกมายก่อนทำไมเป็นห่วงแม่มากนะทำไมแม่ถึงมาอยู่ที่นี่ มาทำอะไร
เออ โทษนะคะ คุณคือใครคะ ฉันกำลังมารอลูกสาวฉัน ลูกสาวฉันกำลังเลิกเรียนจ้ะ
รอลูกสาวเลิกเรียนเหรอ มายไงแม่ มายเป็นลูกสาวแม่นะ
อ๋อ ลูกสาวฉันก็ชื่อมายเหมือนกันจ้ะ เขากำลังเรียนอยู่มต้น ว่าแต่คุณมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้ฉันช่วยไหม หรือว่าหิว ถ้าหิวก็เอาขนมนี้ไปกินก่อนได้เลยนะ
คุณป้าคะ หนูรู้จักมายนะ ตอนเนี้ย มายเขากลับไปรอคุณป้าที่บ้านแล้วนะคะ คุณป้ากลับบ้านนะ
จริงเหรอ อ่ะไปนั้นนั้นกลับกันเลยนะ
ค่ะ
เอ้ย อ่ะ ผูกเรียบร้อยแล้ว เดินจะได้ไม่สะดุด ไป นั้นเราก็กลับบ้านกันได้เลยเนาะ ป้าคิดถึงลูกสาวจะแย่แล้ว ไป คุณรู้ไหม ลูกสาวของฉันอ่ะเหมือนคุณเลยนะใส่รองเท้าอ่ะไม่ค่อยยอมผูกเชือกรองเท้า สุดท้ายสะดุดล้มปากแตกแล้วก็วิ่งกลับมาบอกฉันใหญ่เลย และหนักกว่านั้นเป็นยังไงรู้เปล่าคะ ฟันหลุดเลยโอ้โห สุดท้ายกลายเป็นเด็กฟันหล่อไปเลยค่ะ
อัลไซเมอร์อาจพรากความทรงจำแม่ไป แต่ไม่อาจพรากความรักจากหัวใจแม่ได้
นี่ที่รัก ผมซื้อกุ้งกับปูมาอย่างละห้ากิโล พรุ่งนี้เพื่อนพ่อผมเนี่ยเขาจะมากินข้าวกันที่บ้านเรา คุณต้องตื่นมาตั้งแต่เช้าเพื่อทำกับข้าวให้เขานะ
อีกแล้วเหรอ แต่ว่า พรุ่งนี้มันวันเกิดพี่สาวฉันอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะพี่ชายฉันที่ไปทำงานต่างจังหวัดเขาก็จะกลับมาด้วยอะ ฉันต้องไปหาเขาอะ
นี่ พรุ่งนี้คุณไม่ไปไม่ได้หรือไง ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่เนี่ย ใครจะเป็นคนทำกับข้าว แล้วอีกอย่างนะ พ่อผมเขาชวนเพื่อนมาตั้งเจ็ดคน แถมยังมีครอบครัวน้องสาวอีกตั้งสี่คน เออพรุ่งนี้คุณซื้อทุเรียนมาด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมโอนเงินให้ ส่วนเงินที่เหลือเนี่ย คุณจะเอาไปซื้อผักหรืออะไรที่คุณต้องการ ก็เอาตามเหมาะสมแล้วกัน
แต่ว่าพรุ่งนี้ฉันมีธุระจริงๆนะคุณ แต่ ยังไงพรุ่งนี้ก็วันหยุดคุณไม่ใช่เหรอ คุณก็ไม่ได้ไปทำงานอยู่แล้วนี่ ฉันว่าคุณก็ทำอาหารเองเลยสิ
พรุ่งนี้ผมก็มีธุระเหมือนกันนะ ผมมีนัดกับเพื่อนเล่นบาสทั้งวันเลย
แต่ว่าพรุ่งนี้มันวันเกิดพี่สาวของฉันนะ แล้ววันเกิดพี่สาวฉันมันก็มีแค่ปีละครั้งอะ แล้วพี่ชายของฉันอะคุณก็รู้นี่ว่าเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสได้กลับมาเท่าไหร่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็นัดกันไว้ตั้งนานแล้วอะ แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จช่วงเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายๆฉันก็ต้องไปเดินเล่นกับพ่อแม่อีก
พี่คุณเนี่ยเขาก็คงไม่ได้รีบขนาดนั้นมั้ง งั้นเอางี้แล้วกัน คุณอยู่บ้านทำกับข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวคุณค่อยไปกินมื้อเย็นกับครอบครัวคุณก็ได้ แล้วคุณเนี่ยจะไปเดินเล่นกับพ่อแม่คุณทำไม มันไม่เห็นจะเป็นประโยชน์อะไรนักหนาเลย แล้วพรุ่งนี้เนี่ยพ่อผมเขาชวนเพื่อนมาตั้งหลายคนนะ แต่ละคนเนี่ยเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทั้งนั้นเลยนะ
เอาจริงๆเนี่ย จริงๆแล้ว บ้านคุณก็ทำอาหารเยอะอยู่แล้วนี่พรุ่งนี้ไหนจะมีกุ้งมีปูมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย งั้นฉันว่าคุณชวนพ่อแม่ฉันชวนครอบครัวฉันมากินข้าวที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณบอกว่า พรุ่งนี้คนที่จะมาเป็นเพื่อนพ่อคุณเนี่ยมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีทั้งนั้น แต่เอาจริงๆเท่าที่ฉันคิดดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่อย่างที่คุณพูดเลยนะ เท่าที่ฉันเคยเห็นมาเนี่ยคนที่มาแต่ละครั้งเนี่ย ก็ไม่เคยมาทำอะไรเลย ฉันเห็นมาก็มานั่งเล่นหมากรุกเฉยๆกับพ่อคุณ ไม่ได้มาคุยธุระสำคัญอะไรด้วย เจมส์ ฉันรู้ทั้งหมดนั่นแหละฉันอยู่กับคุณมาเป็นสิบปีแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อคุณเนี่ยเขาก็เสียมาต้องหกปีแล้ว บางทีฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงต้องมีแขกมีอะไรมาหาเขาอยู่ตลอดเลยอะ นี่เอาจริงๆเนี่ยฉันคุ้นหน้าแขกพวกนั้นมากกว่าหน้าคุณอีกนะ ครอบครัวเราเนี่ยได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเนี่ยน้อยกว่าพวกเขาที่มาด้วยซ้ำ
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย เอางี้ละกัน คุณไปบอกพี่สาวคุณเลยว่าพรุ่งนี้คุณไปไม่ได้ ปีหน้าคุณค่อยไปกินวันเกิดเขาแทนละกัน
นี่คุณพูดว่าอะไรนะ วันเกิดพี่สาวฉันมันมีแค่ปีละครั้งนะ แล้วพี่สาวฉันเนี่ยเขาก็จองร้านอาหารไว้ล่วงหน้าหมดแล้วด้วย พี่ชายฉันเขาก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสกลับมายังไงพรุ่งนี้ฉันก็ต้องไปหาพวกเขา
นี่ คุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไง ผมก็บอกอยู่ว่าพรุ่งนี้ผมก็มีธุระเหมือนกัน ผมต้องออกไปตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับก็มืด ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่บ้านเนี่ย พ่อกับแม่ผมก็ทำกับข้าวไม่เป็น แล้วใครจะเป็นคนทำกับข้าว
งั้นก็ให้น้องสาวคุณมาช่วยสิ หรือไม่นะ ก็พากันออกไปกินร้านอาหารข้างนอกหรูๆเลยก็ได้ ยังไงพ่อคุณเนี่ยเขาก็มีเงินบำนาญอยู่แล้วแล้วจะใช้เงินบำนาญเขาแค่นิดหน่อยเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกเขาเหลือเงินอีกเยอะ จะให้ฉันมานั่งทำอาหารให้ทุกอาทิตย์เนี่ยฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน
พ่อผมเขาเนี่ยก็แค่อยากใช้ชีวิตหลังเกษียณให้สนุก เขาเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ปีเองนะ เขาอยากจะเลี้ยงใครเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเลี้ยงไปสิ
อยากจะเลี้ยงเพื่อนก็พาไปกินร้านอาหารข้างนอกสิทำไมต้องมานั่งกินในบ้านด้วยอ่ะ คุณรู้ไหม ว่าที่ผ่านมาทุกๆครั้งเวลาที่น้องคุณพาญาติมากินข้าวที่บ้านเนี่ย ฉันก็ต้องเป็นคนทำ แล้วฉันเองก็อยากพักเหมือนกันนะ ฉันอยากจะเจอพ่อแม่อยากจะเจอครอบครัวของฉันบ้าง พรุ่งนี้วันเกิดพี่สาวของฉันเนี่ยมันก็แค่ปีละครั้งเองอะ ครอบครัวฉันสำคัญเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ครอบครัวคุณคนเดียว
นี่คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ทำไมต้องโมโหด้วย นี่ผมกำลังพูดดีๆกับคุณอยู่นะ
โมโหสิ ฉันโมโหเพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันทำงานบ้านให้ตลอดแล้วฉันก็เหนื่อยจนสายตัวแทบขาด แต่พอพรุ่งนี้ฉันแค่อยากจะกลับบ้านไปกินข้าวกับครอบครัวฉันแค่วันเดียวแต่กลับถูกห้ามไม่ให้ไปแค่นี้เหรอคุณจะให้ฉันมานั่งเลือกครอบครัวคุณทุกครั้งเนี่ยมันไม่ยุติธรรมกับฉันเลยนะ
นี่ บ้านพ่อแม่คุณก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น คุณจะไปหาเขาเมื่อไหร่ก็ได้นี่ แต่แค่พรุ่งนี้คุณต้องอยู่ทำกับข้าวให้เราก่อน
นี่คุณพูดไม่เข้าใจใช่ไหม ว่าพรุ่งนี้มันเป็นวันเกิดพี่สาวฉันน่ะแล้วมันก็มีแค่ปีละครั้งเอง พี่ชายฉันเขาก็ไม่ค่อยได้มีเวลากลับมา คุณจะให้ฉันกลับไปบอกกับครอบครัวฉันว่าขอยกเลิกแค่เพราะว่าจะมีแขกมาบ้านคุณเนี่ยนะ
แต่พรุ่งนี้พ่อผมเขาบอกว่ามีเพื่อนมาจากต่างจังหวัดคนหนึ่ง เขาจะมาหาแค่วันเดียว พ่อผมเขาเนี่ยเขาอยากให้บ้านเราดูดี แต่คุณก็รู้ใช่ไหมว่าแม่กับน้องสาวผมเนี่ยเขาก็ทำกับข้าวไม่เป็น แต่คุณเนี่ยทำอาหารแต่ละทีมีแต่แขกชม ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้คุณทำได้ดีเนี่ย พ่อแม่ผมเขาก็จะภูมิใจในตัวคุณนะ
แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย พ่อแม่เขาก็คือพ่อแม่คุณไม่ใช่เหรอคุณก็ควรจะทำเองสิ คุณจะออกไปเล่นบาสทำไมอะ
แต่ว่าผมเป็นคนทำงานหาเงินนะ งานบ้านทุกอย่างเนี่ยมันก็ควรจะเป็นหน้าที่คุณไม่ใช่หรือไง
อ๋อ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันเป็นคนคอยดูแลลูกอยู่ทุกวัน ทำงานบ้านทำกับข้าวให้ทุกคนดูแลทุกคนในบ้านมาตลอด นี่ฉันเพิ่งจะรู้วันนี้นะเนี่ย ว่าทุกคนในบ้านมองเห็นฉันเป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่ง
มันก็แค่ทำกับข้าว มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
แล้วคุณล่ะ ไก่แค่บาสเนี่ย ไม่ไปเล่นแค่วันเดียวมันจะตายเหรอ
นี่ วันนี้ผมทำงานมาทั้งวันผมก็เหนื่อยมากพอแล้วนะ ยังต้องมาฟังคุณบ่นอีกเหรอ แล้วอีกอย่างนะวันนี้แม่ผมเขามาฟ้อง ว่าคุณไปเถียงแม่ผมอีกเหรอ
ใช่ ก็เพราะพ่อแม่คุณเนี่ยไม่เคยมีความยุติธรรมกับฉันเลยไง ทุกวันเนี่ยนะเวลามีแขกหรือใครมาที่บ้านฉันก็ต้องเป็นคนมานั่งทำกับข้าว แล้วกับข้าวที่ซื้อมาเนี่ยมันก็เป็นเงินฉันที่เป็นคนออกทั้งหมด ไม่มีใครคิดจะช่วยฉันเลยสักบาทอ่ะ ส่วนน้องสาวคุณก็อยู่บ้านเฉยๆไม่เคยทำอะไรเลยสักอย่างแต่พ่อคุณก็ยังให้เงินทุกเดือนเดือนละห้าพัน
พ่อผมเขาให้ก็เพราะว่าเขาสงสารน้องแล้วอีกอย่างนะนั่นมันก็เงินของพ่อผมเขาจะให้ใครมันก็เป็นเรื่องของเขานี่
แล้วการที่พ่อแม่คุณอยู่บ้านเรามาตั้งหลายปีล่ะ เขาเคยคิดจะช่วยออกอะไรบ้างไหม
นี่ นี่คุณเห็นแก่เงินเกินไปหรือเปล่า เงินของพ่อแม่ผมเนี่ยเขาจะให้ใครมันก็สิทธิ์ของเขา แล้วอีกอย่างนะ ผมก็ให้เงินคุณทุกเดือนไม่ใช่หรือไง
คุณยังจะกล้าว่าฉันเห็นแก่เงินอีกเหรอ แล้วไอ้เงินทุกเดือนที่คุณให้ฉันเนี่ย มันก็แค่เดือนละสองพัน เดี๋ยวว่าแต่เลี้ยงดูแลคนในบ้านเลยแค่ซื้อของให้ลูกเนี่ยมันก็หมดแล้ว แล้วเอาจริงๆนะ ถ้าฉันเห็นแก่เงินเนี่ยฉันเลิกกับคุณไปตั้งนานแล้ว
พอเหอะ คุณเลิกบ่นได้แล้วผมเหนื่อยที่จะฟังคุณบ่นละ ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้คุณก็ต้องอยู่บ้านทำกับข้าว
เจมส์ นี่คุณเคยรู้บ้างไหม ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันเหนื่อยมากแค่ไหนกับการที่ต้องทำทุกอย่างในบ้านน่ะ พ่อแม่คุณ เขาก็ไม่เคยช่วยเลี้ยงลูกเลยสักครั้งส่วนน้องสาวคุณก็ไม่เคยช่วยทำอะไรเอาแต่พาเพื่อนพาญาติมากินข้าวที่บ้าน แล้วฉันก็เป็นคนทำทุกอย่างในบ้านนะฉันทำคนเดียวมาตลอดเลย
ผมก็เหนื่อยเหมือนกัน ผมไม่อยากฟังคุณละ ยังไงพรุ่งนี้ผมก็ไม่อยู่บ้านคุณจัดการเอาเองแล้วกัน นี่คุณกลับบ้านเป็นสักทีนะ
คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ ก็ฉันก็บอกคุณไปแล้วไม่ใช่หรอว่าวันนี้ฉันจะไปกินข้าวกับครอบครัวฉัน แล้วฉันก็ไปมาจริงๆและที่คุณพูดเมื่อกี้ คุณพูดอย่างกับว่าฉันไปทำอะไรผิดมาเลยนะ แล้วที่คุณโทรมาแล้วฉันไม่ได้รับเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าทั้งวันที่ฉันอยู่นอกบ้านเนี่ย ฉันเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปครอบครัว แล้วแบตมันก็คงหมด เครื่องมันก็เลยดับไปอะ
แล้วคุณหาที่ชาร์จไม่เป็นหรือไง อย่างน้อยคุณก็บอกผมสักคำก็ได้ นี่ผมโทรหาคุณทั้งวันเลยนะ
แล้วทำไมคุณไม่ติดต่อมาที่พ่อแม่ฉันล่ะ คุณก็รู้นี่ว่าฉันอยู่กับพวกเขา
ช่างมันเถอะ แต่วันนี้คุณคงไม่รู้นะ ว่าผมเสียหน้ามากแค่ไหน เพราะคุณเนี่ยไม่ได้อยู่บ้าน พ่อแม่ผมเลยให้ผมอยู่บ้าน แล้วแม่กับน้องสาวผมเนี่ยก็เข้าครัวทำกับข้าว จืดบ้างเค็มบ้าง วันนี้เป็นวันที่ผมน่าอายที่สุดในชีวิตแล้ว คุณคงตั้งใจแกล้งผมใช่ไหม
ฉันถามจริงๆเหอะ แล้วทำไมคุณกับพ่อคุณไม่ไปช่วยกันทำล่ะ
ผู้ชายที่ไหนเขาเข้าครัวทำกับข้าวกัน ผมกับพ่อเนี่ยควรที่จะต้องนั่งดื่มชาแล้วก็คุยกับเพื่อน อีกอย่างนะ วันนี้พ่อผมบ่นทั้งวันเลยว่าวันนี้ต้อนรับเพื่อนได้ไม่ดี พรุ่งนี้เขาจะเชิญเพื่อนมาใหม่ คุณก็อยู่บ้านทำกับข้าวแล้วกัน ส่วนพรุ่งนี้ผมไม่ว่างแล้ว
ฉันไม่อยู่อ่ะ คุณก็อยู่บ้านทำกับข้าวไปสิ ไหนคุณบอกว่าการทำกับข้าวทำงานบ้านเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรไม่ใช่หรอ คุณก็ทำไปเลย แล้วฉันจะบอกให้นะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ย ฉันจะออกไปหางานทำแล้ว ฉันจะไม่อยู่บ้านทำงานบ้านเหมือนทุกวันแล้ว คุณเนี่ยก็ทำเอาก็แล้วกัน แล้วใครที่กินข้าวเอาไว้ ทิ้งจานเอาไว้ในซิงค์เนี่ย ก็ต้องล้างเองนะ ฉันไม่ล้างให้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
นี่คุณงอนอะไรของคุณ คุณอยู่บ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าวเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้ว ยังไงเนี่ยผมก็ให้เงินคุณทุกเดือน คุณจะออกไปตากแดดทำงานทำไม คุณไม่มีประสบการณ์ คุณคิดว่างานมันหาง่ายมากนักหรือไง ต่อให้คุณออกไปเนี่ย งานแค่เงินเดือนสามพันอ่ะยังยากเลย อยู่บ้านสบายๆเนี่ยมันไม่ดีกว่าเหรอ แต่ผมก็แล้วแต่คุณนะ คุณจะออกไปก็ได้ แต่หลังจากเนี้ยผมจะไม่ยุ่งเรื่องในครอบครัวอีกแล้ว คุณอยากทำอะไรก็เชิญแล้วกัน
ทุกคนคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนอกบ้านหรือว่างานในบ้านเนี่ย มันไม่มีใครเหนื่อยกว่าใครหรอกค่ะ แต่การที่เราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้ว เราก็ต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่ปล่อยให้คนใดคนหนึ่งทำอยู่แบบนี้ ทุกคนว่าจริงไหมคะ คอมเมนต์มานะคะ
ทำไมบ้านมันรกขนาดนี้วะ โอ้ยใครมันทำบ้านรกวะเนี่ย ตอนที่ตองอยู่ไม่เห็นรกขนาดนี้เลย
บางครั้งคนที่เหนื่อยที่สุดในบ้านไม่ใช่คนที่ออกไปหาเงิน แต่คือคนที่ถูกมองข้ามทุกๆวัน